ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมทัศนีนะวันนี้เราก็มาต่อกันที่ Minecraft มาต่อนะซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ สร้างเจ้าโรงงานตัวนี้ไปเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปแล้วกันแต่ตอนนี้เรามาเคลียร์กันนิดนึงนะเกี่ยวกับตัว Blaze Burner นะซึ่งอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย แล้วกูเอามันไปวางไว้ไหนวะ นี่เจอละ อ่ะ เกี่ยวกับไอ้เจ้านี่เนาะ คือตามปกติแล้วเนี่ย Blaze Burner เขาถ้าเกิดเขามีตัวหลอดดูดเนาะเขาจะสามารถรับ ตัวของเหลวที่มันเป็นเชื้อเพลิงได้ยกเว้นแค่ลาวาตัวเดียวคือเนื่องจากว่าใน Create ปกติอ่ะเขาสามารถรับลาวาได้อยู่แล้วโดยการใช้ถังลาวาเนี่ย ไอ้ถังลาวาเนี่ยกดคลิกขวาใส่เลยนะพอมันใส่ตัวหลอดดูดเข้าไปเลยมันเลยใส่ไม่ได้นะเกี่ยวกับตัว Blaze Burner นะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมในครั้งที่แล้วมันถึงใช้งานไม่ได้นะ ก็ เราต้องปรับแผนกันใหม่เนาะด้วยความที่ว่าตัวถังลาวามันต้องถืออะแล้วเราต้องถือถังลาวาไปโยนใส่ตัวของ Blaze Burner ซึ่งด้วยเหตุนั้นอ่ะคือ เราเลยต้องมีอุปกรณ์ตัวมันที่มาช่วย เราในการเอาลาวาเข้านะเพราะเราคงจะไม่ถือถังลาวาแล้วจัดเข้าเองโดยอัตโนมือหรอก คือตัว Mechanical Arm นะคือตัว Mechanical Arm เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแขน player เนาะที่ใช้ในการหยิบจับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมา craft กันเนาะโดยที่มันใช้ brass plate แล้วก็อลอย ก็หลังไมค์ไป craft มาเรียบร้อยแหละ เยอะด้วย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เสียเวลาในชั่วโมงนี้นะ ก่อนนี้ ไม่เขาเรียกว่า arm นะ ก็จะ craft มาเขาใช้เท่าไหร่วะจริงๆ2อันก็น่าจะพอแหละ ไม่รู้จะพอป่ะนะคือตอนนี้ resource มัน อย่างที่เห็นน่ะ มันไม่ค่อยสู้ดีเลย ทั้งสองกล่องเลยพวกแร่สำคัญอย่างแร่ copper แล้วก็แร่เหล็กมัน จะเกลี้ยงแล้วอะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเราไม่ต้องการให้แขนเขาทำงานแต่ความเร็วสูงเนาะเพราะว่า ความเร็วไม่เท่ากันอะคือคุณต้องมีตัว rotation speed controller แหละซึ่งมัน ก็โอเค อ่ะ เก็บของเสร็จก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยแล้วกันนะก็อันนี้ก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะแต่ค่อนข้างช้าแล้วเพราะผม คือมันต้องวางบล็อกไอ้บล็อก frame อะแล้วก็บล็อกกระจกด้วย ก็ไป เดินทาง ก็หลังไมค์ก็ได้ไปทำการจัดแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะก็ตรงนี้มีการเอาตัวบล็อกซัลเฟอร์อะไรพวกนี้มาใส่เพื่อความสวยงามเนาะให้มันเปรียบเสมือนเป็นไอ้อะไรวะน้ำพุร้อนอะไรประมาณนั้น ใช่ โดยที่ ในงานของเราตอนนี้เนาะสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ รื้อพวกนี้ทิ้งทั้งหมดใช่ฟังไม่ผิด ก็ไป จัดการเอาของที่ลืมไว้มาเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการลงอุปกรณ์ใหม่กันทั้งหมดเลยนะเนื่องจากว่าไม่งั้น มันใช้งานไม่ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบัตรที่ส่งไปหาตัวไอ้นั่นเนาะผมน้ำซึ่งบัตรตัวนี้เนี่ยผมคงจะต้องใส่ตัวของ gearbox แว่นหนึ่ง แล้วก็ ทำการ step เขาหน่อยเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้โยน hand crank ใส่เข้าไปได้ อ่ะ นี่ hand crank ก็จะทำ คือเราก็สามารถใช้ hand crank ตรงนี้ได้เนาะ มันจะช้าหน่อยเนาะเพราะว่า stress มันความเร็วมันต่ำอะ stress มันก็จะ ใช้ stress ต่ำด้วยแต่มันต่ำมากเลยทีนี้ตรงนั้นเป็นตำแหน่งของ hand crank เนาะส่วนให้ตรงนี้มันควรจะเป็นตำแหน่งของที่ควรจะเป็น main bus เนาะซึ่งตัวชาร์จของเราเนี่ยควรจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ซึ่ง เพราะงั้นแล้ว bed burner ของเราควรจะอยู่ตรงนี้เนาะ ห่างไกล แล้วไม่เกะกะพื้นที่มีตั้งเยอะแยะ แล้วก็ตัดด้วยชาร์ป เขาก็จะส่งมาที่ตัว encase chain drive อ่ะอย่างนี้ ทีนี้ตัว encase chain drive ก็จะส่งตัวค่า stress ออกมาข้างนอกเป็นบัตรตัวนี้เนาะ นั่นเลยว่าหัวตรงนี้มันไม่ควรจะต่อกันเพราะนั้นผมต้องเว้นมาอีก ช่องหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่อยใส่ bed burner ไว้ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตัดด้วยหม้อน้ำของเรา พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะได้ไม่ ระบบทั้งสองตัวมันจะได้ไม่วุ่นวายเนาะคือถ้าเกิดใครมี CPU แรงๆอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรอก แบบ แรมสัก64อ่ะ จริงๆไหม Minecraft แม่งเกมที่แดกแรมชิบหายเลย ทีนี้ไอตัวนู้นก็จะดึงมาถึงนี่แล้วเราก็จะใส่ตัว เขาคัดมาคัด อ่ะ แล้วก็แยกระบบกันว่าจะให้ระบบไหนเป็นคนทำงานเนาะซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมออฟไป ทีนี้เราก็จะรวมกันเป็นก้อนเดียว ซึ่ง คือตัวนี้มันต้องเอาไป จ่ายให้ตัว rotation speed controller ก่อนเพราะนั้น เราก็จ่ายให้ตัว rotation speed controller มันติดไปปะวะ อ่ะปึ๊บ ตั้งค่าไว้ที่128เนาะจริงๆสูงสุดมันคือ256อะแต่ว่า256มันจะทำคอมผมระเบิด อ่ะ เราแปะไว้อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วย gearbox สุดท้ายก็ปิดด้วยนี่ แต่จริงๆไหมว่า คืออันนี้เป็นการจบสิ้นแล้วนะ แต่ว่าจริงๆผมอยากทำให้มัน อ่านง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยการใส่ state meter แล้วก็ speed meter ลงไป speed meter ไป มันจะยาวกว่าเดิมนิดนึงเนาะ แต่ว่าแลกกับการที่ว่าเราจะมีเกจวัดไอ้นี่ ส่วนไอ้นี่เราก็ถมให้มันครบ 5 ชั้น ถมครบ 5 ชั้นใช่ไหม แล้วเราก็ทำการเดินท่อนะ จริงๆต่ออย่างนี้ไปเลยก็ได้นะ แบบต่อตรงเข้าไปเลย แต่ว่าแบบเรา คือมันเป็นท่อคู่อะเราก็เลยทำท่อคู่แล้วกัน เอ้ยเหี้ย ส่วน ก้อนนี้เดี๋ยวผมปลดประจำการไว้แป๊บหนึ่งเนาะ คือ state มันหม้อเดียวมันเหลืออยู่แล้วแหละ แค่ทำเผื่อไว้เฉยก็เลยจำเป็นจะได้เปิดไปใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือหม้อเดียวมันไม่เฟี้ยว มันต้องเป็นหม้อคู่ ก็แต่ว่าคงเอาเครื่องฝากไว้แถวนี้แหละ ตกค้ามมาจากไหนวะเนี่ย ทีนี้เราเคลียร์เรื่องน้ำไปเนาะ ปัญหาต่อไปเลยคือเราจะเคลียร์เรื่องลาวาไง ลาวามันต้องสูบเข้าไปในแท้งก่อนเนาะ เป็นบังคับเป็น buffer แล้วก็ดึงจาก buffer ออกมาใช้ข้างนอก ซึ่ง เรามีแขนกลเนาะ ตัวแขนกลกูควรจะ จริงกูควรจะไอ้นี่ให้เสร็จก่อน ขนกลเขาระยะทำการจะไม่ไกลมากเนาะก็ประมาณ 3-5 บล็อกเนาะ ซึ่งก็คงจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ทีนี้คำถามเลยว่าแขนกลจะ setting ยังไงก่อนอื่นเลยคือเราจะต้องวาง อุปกรณ์ Input Output ทั้งหมดให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนเนาะ คือแขนกลมันไม่ฉลาดอะเราเลยต้องทำงี้ แล้วจากนั้นก็ใส่ถังไฟเนาะ โดยผมจะให้ตัวแขนกลเขาเนี่ย เขาหยิบของจากตรงนี้มาเนาะ แล้วมาใส่ให้ไอ้นี่ หลังจากเนี้ยคือถ้ามันจะมีอุปกรณ์ในมืออยู่แหละ ให้แขนกลเขาไปฝากไว้ใน depot อันนี้ ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีใช่ไหม คือแขนกลเขาวางของเสร็จแล้ว แล้วมันไม่มีของอ่ะ คือ depot ตรงนี้ไม่จำเป็นนะ แต่ว่า มันเสร็จแล้วมันมีถังน้ำอ่ะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้เนาะ ซึ่งพอแขนกลเขาวางถังเปล่าไว้ใช่ไหม มีถังเปล่าไว้ข้างบนเนาะ อ่ะเขาจะถูกส่งมาข้างล่าง เพื่อที่จะให้ตัวของสเปา อ่ะนี่ทำการส่งลาวาใส่ ซึ่งเมื่อลาวาเต็ม แขนกลเขาก็จะหยิบแล้วก็มาใส่เป็นเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราก็จะต้องทำการลงตัวแท้ง สำหรับใส่ลาวาไป เราคงวางไว้อย่างนี้ได้ไหม มัวมากเลย มัวมาก มัวอีกแล้ว ท่อน้ำพวกนี้เวลาวางต้องระวังนะอย่า จะปล่อยให้มีปลายเปิดไม่ได้ เดี๋ยวจะเวลได้เห็นลาวาท่วมเต็มโรงงานเต็มหมด มันก็จะเป็นสภาพนี้เนาะ ดูคร่าวๆ ทีนี้ก็แค่ผมจะเอา ไอ้นั่นมาไง มัน15บล็อกเราต้องมีไอ้นี่ก้อนหนึ่งแน่ๆ แล้วเราก็ต้องมีไอ้นี่อีก ก้อนหนึ่ง เพื่อที่กูจะได้ power ส่งไปให้ ไอ้นี่ก้อนหนึ่ง แล้วก็ดึงตามมาทีนี้เราแค่ต้องนับว่ามัน15บล็อกจากไอ้ตรงเนี้ยมันเท่าไหร่อ่ะ ก็เสร็จ มีใส่ท่อคอมด้วย ส่วนนั้นก็เช่นเดียวกัน เผื่อในอนาคตจะได้ดึงจากตรงนี้ไปใช้ได้เลย ทีนี้คำถามว่าแค่เราจะดึงมันไปยังไง มันต้องมี mechanical pump อีก เครื่องนึงเนาะ เพราะเราจะดึงจากตรงนี้ออกไปดึงจากตรงนี้ออกไปนะ แล้วเจ้าเนี่ยมันก็จะส่งไปให้ตัวสเปาเขาพ่นลาวาใส่ อ่ะเรื่องระบบท่อเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็แค่จัดการต่อ นี่ก็ออฟไว้ ส่วนนี้ก็จะขึ้นไปเป็นเมนบัตรซึ่งก็คงต้องใช้เป็น gearbox อ่ะ บัตรก็จะวิ่งทางข้างบน แล้วก็ดึงอีดี้ ไปหาไอ้นั่นให้จงได้ นี่ก็ปิดด้วยตัว gearbox ก็สุดท้ายที่ผม ยังไม่ได้ทำ โอเค เยี่ยมจริงๆคือขาดหนึ่งก้อนเนี่ย และครับตรงนี้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวบินไปแป๊บ เก็บบล็อกของหน่อย เหลือตอนนี้ระบบตรงนั้นกับตรงนี้ก็เป็นก้อนเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วเหลือเราก็แค่ดึงไอ้จากตรงนั้นมาหาแค่นั้นเองก็เป็นอันเสร็จพิธีนะซึ่ง ความสูง1 2 3 4 5 6บล็อก นี้มัน เราจะต่อเขาจากตรงนี้แล้วกันเนาะ จะต่อจากตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วเราก็จะดึงเขาไปตรงนู้นเนาะ ดึงข้ามโลก แล้ว เฮ้ยเชี่ย มึง ทุก part นี่ ทีนี้ทั้งระบบมันก็จะเป็นระบบเดียวกันแล้วเนาะถ้าเกิดผมสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกอย่างก็จะทำงานโดยทันทีแล้วมึง เกี่ยว เชี่ยวอะไร ของ มึง จะขโมยบล็อกหญ้าทุก part กูไม่ได้นะ โอ้ บางทีก็อยากปลดบล็อกกิฟฟิ่งก็เพราะเนี่ยว่าแบบ Enderman ไม่ชอบขโมยบล็อกดินอยู่เรื่อยแล้วเอาไปแปะตรงไหนก็ไม่รู้อะ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ ใส่ลาวาไป แล้วก็ปั๊ม อ้อปั๊มไม่ได้ลืมไป เราไม่มี gearbox ไม่เราไม่มี chain drive ไอ้คลัต งั้นเอางี้นะเอางี้ กูตัดมันก่อนเดี๋ยวกูก็ต่อไปเดี๋ยวกูค่อยต่อไป แล้วก็ปั๊มน้ำมือ แล้วเดี๋ยวพอมันวิ่งเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะโอเคอยู่ทันทีนะ ใกล้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะ ทุกอย่างก็ทำงานได้แล้ว ไอ้นี่แม่งเร็วจนระเบิดเลยดีกว่า ก็โอเค เอาว่ามันทำงานได้ ไว้ถ้าเกิดเตามันระเบิดขึ้นมาก็ค่อยว่ากันแล้วกัน ทีนี้ base burner มันอยู่ได้อีกพักหนึ่งเนาะก่อนที่ ตัวลาวานั้นจะมาส่งผม ก็แค่ burn ไฟแล้วสับคันโยกตรงนี้ เพื่อจ่ายพลังงานให้จากบัตรหลักเข้าสู่ อุปกรณ์ต่างๆเนาะตัวนี้เขาก็จะทำการปั๊มลาวาจาก ใต้ดินใน part ที่แล้วทันทีนะ ซึ่งก็เมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงนะ นั่นแหละว่า ขนาดนี้ก็คงจะเพียงพอแหละ เมื่อไหร่อ๋อ นี่ลาวาก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ก็ เหลือแค่กูจะ power มึง เออว่ะกูลืม power มึง เหลือ เราใส่ gearbox 2ก้อนไป กึ๊บ เขาก็จะทำงานได้นะอย่างที่เห็นเนาะ เราทำไม พี่ไม่ มาใส่พื้นที่แล้วพี่ ต้องออเดอร์ใหม่ ให้มึงหยิบนี่ มาใส่นี่ แล้วมาใส่นี่ กึ๊บ เออ ถูกทุกทีเพราะตั้งค่าผิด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  คือมันเร็วไปไง อันนี้อาการเร็วไปอาการเร็วไป ถ้ามันเร็วไป ใช่ไหม เราก็ต้องใช้วิธีโบราณ คือลดความเร็วมัน มึงหยุดเดี๋ยวนี้ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป Rotation Speed Controller ไม่ต้องการความเร็วเยอะอยู่แล้วอ่ะไอตัวเนี้ย ปึ๊บ ท้ายก็ปิดด้วยไอ้นี่ อ่ะ ฮะ อ่ะฮะ เออถูกต้อง นี่เครื่องหนึ่งก็เสร็จคิดว่าตรงนี้ที่มันปั๊มลาวาไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าปั๊มน้ำข้างนอกมันข้างล่างมันน้อยเกินไปเนาะก็เดี๋ยวหลังไม้ก็คงกระโดดลงไปแหละเพราะว่ามันสูงจัดอะบินขึ้นมาไม่รอดทีนี้ ตัวหม้อน้ำ ของโรงงานของเราเนี่ยเสร็จเป็นเรียบร้อยเนาะโรงงานไฟฟ้าดิ เราสิ่งที่เราจะทำต่อไปเลยก็คือ alternator เนี่ย ถ้าใครไปตามอู่ซ่อมรถก็จะบอกว่าไดชาร์จรถไดชาร์จอะไรพวกนี้จริงๆชื่อจริงๆมันคือ alternator เนาะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนจากพวกกำลังกลไปเปลี่ยนกำลังไฟฟ้าเนาะ ง่ายๆก็คือ generator แหละ ตัว generator นะซึ่งตัว sequence ตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เป็น mechanical crafter เนาะก็ได้ทำการแบกมาเป็นเทียบร้อยนะและแน่นอนเลยว่าเราจะไม่ใช้ mechanical crafter ความเร็วต่ำเตี้ยเล่ดินอันนั้นด้วยเราจะใช้เป็น ความเร็วจีสเตอร์รอกันนะ นี่หม้อน้ำมันหม้อน้ำเลเวล7ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก ค่า stress มัน อยู่ที่ ยังเหลือเยอะอยู่เนาะมันใช้ค่า stress สูงเนาะเดี๋ยวผมอัดไปอีก3เครื่อง อ่ะ ทีนี้เราก็ทำการติดตั้งตัว Mechanical Crafter เนาะโดยเซตแรกของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นตัว ขนาด5x5 ก่อน เพื่อที่จะได้ทำตัวของ crushing wheel ตัวนี้ได้เนาะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตของตัวไอ้มอเตอร์แล้วก็ generator มันใช้ recipe เดียวกัน แค่ว่า เปลี่ยนอุปกรณ์นิดหนึ่งนี้ก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยเนาะเขาจะได้ไม่เละเทะ ตอนช่วง craft เสร็จด้วยการหันลูกศรเข้าตรงกลางส่วนนี้ก็หันออกขวาไปให้หมด แล้วเราก็จะทำการเชื่อมเขาด้วย cogwheel ผิดด้าน ผิดด้าน เปลี่ยนทางหมุนเขาแล้วก็ power เขาก็จะ power ได้เนาะแต่ว่าถ้าเปิดอย่างนี้ก็คงจะระเบิดตายแหลกตายอะ เราใส่คัดไปเครื่องหนึ่ง อ่ะเมื่อเราไม่ได้ใช้ก็จะปิดเครื่องเนาะ คัดเต็มไปหมดเลย นี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ craft กันนะ โดยที่สิ่งที่เรามีเนี่ย คือด้วยทรัพยากรตอนนี้หรือเราทำได้แค่ตัว alternator เนาะตัว electric motor ผมอาจจะไป craft หลังไมค์ แล้วตัว accumulator ที่เป็นแบตเตอรี่ด้วย โดยที่ตัว alternator เนี่ย เราต้องใช้ตัว copper spool เนาะก็คือสายไฟสายทองแดงcopper rod แล้วก็ตัว andesite alloy เนาะซึ่ง กูไม่มี rod นี่กูต้องเดินทางไกลอีก30กิโลเพื่อ copper โง่ๆหนึ่งแท่งเนี่ยนะ อีอะไร iron rod โง่ๆหนึ่งแท่งเนี่ยนะ จริงจัง เออ ไปก็ได้ นี้เราก็ได้ copper rod มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งตัว alternator เขาต้องใช้ iron plate จำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็ iron plate zinc นี้ นี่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 ไม่ใช่มึง นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วสายไฟ ซึ่ง เรามาเริ่มจากสายเปลือย มันคือสายเปลือยนะ มันคือสายเปลือย ถ้าเป็นของ Immersive Engineering น่าจะตัวระเบิดอะ ก็ สายไฟทองแดง Capacitor เราก็ทำการโยนของใส่เนาะ ซึ่ง recipe ของเขาบอกว่าเขาต้องการไอ้นี่ไว้ตรงกลางเนาะไอ้นี้ไว้ตรงขอบ แล้วก็ capacitor ไว้ตรงนี้ ทองแดงแล้วก็ไอ้นี่ อ่ะพูดถึงความเร็ว เราก็จะได้ alternator generator ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วเอามาจำนวนหนึ่ง ยังเร็ว เมื่อก่อนคราฟทีนี่แบบ ไปนอนรอได้เลยอะนานจัด สุดท้ายของนายเราได้ alternator generator เป็นที่เรียบร้อยเนาะทีนี้ผมก็แค่ต้องหาพื้นที่สักที่หนึ่งเนาะตรงส่วนตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะให้เป็นพื้นที่เวิร์กช็อปสำหรับทำตัว sturdy casing เนาะเพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้แล้วเดี๋ยวพอคงมาทำสักตอนหนึ่งแหละเพราะนั้นเราจะมีพื้นที่อยู่โซนนี้ในการวาง generator นะ โดยที่เราก็จะทำการ ก็ดึงเลยเอา gear box มา กึ๊บแล้วหลังจากนี้ใช่ไหมเราก็ทำการดึงเขาลงมาเนาะตัวนี้มันจะต้องเปิดตลอดเวลาเนาะเพราะนั้นผมจะไม่ใส่คัดเหมือนทุกทีอะอ่ะเราแปะอย่างนี้ใช่ไหมแปะอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ดีขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะจริงๆถ้าไม่ซีเรียสแล้วก็แปะ alternator ไปเนาะทีนี้เขาต้องทำการผลิตไฟฟ้าเนาะซึ่งเราดึงออกมาเนี่ยมันก็ต้องการตัว connector ต้องการ connector นะ connector มันจะมีทั้งแบบ high volt แล้วก็ low volt เนาะสิ่งที่มันต่างกันเลยก็จะเป็นเรื่องความสามารถในการส่งพลังงานนะเนื่องจากว่าตรงนี้เราจะใช้เป็นโรงงานไฟฟ้าสำหรับการ power โรงโม่หินโรงถลุงแร่และอื่นๆอีกมากมายในอนาคตนะเพราะนั้นผมจะใช้เป็นตัว large connector เลยซึ่งตัว large connector เนี่ยมันจะมีสายอยู่2ตัวแล้วคืออิเลเทียมกับตัวของสายทองนะก็ถ้าเกิดมีอิเลเทียมผมก็จะใช้อิเลเทียมนะเนื่องจากว่าอิเลเทียมมันใช้งานอะไรไม่ได้นี่เราก็แค่ดึงแปะเขาไว้ตรงนี้เนาะซึ่งที่ตรงหัวตรงนี้เนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่แล้วก็จะเป็นลูกศรหรือว่าเอาเข้าดึงออกมาหรือว่าดึงเข้าไปจ่ายเข้าหรือจ่ายออกเนาะแล้วก็ไม่มีหัวแล้วตัวนี้เนี่ยมันต้องจ่ายเข้าต่อตัว accumulator นะก็คือแบตเตอรี่แบตบล็อกของเรานั่นเองเนาะคือตอนนี้อิเลเทียมผมหมด อันนี้เป็นไออิเลเทียมที่ผมเอามาทำตรงนี้มันมาจากที่ผมไปสำรวจมาแล้วไปขุดตัวแร่ไอแร่ทองเบอร์ดันอ่ะก็คงต้องไปใช้เป็นสายไฟทองแหละกับ copper rod ด้วยใช่เดี๋ยว warp ไปครับแป๊บหนึ่ง เรามีอยู่4เดี๋ยว craft ให้หมด16ก้อนเลยเนาะมัน craft ได้8ก้อนอะคือไม่พออยู่แล้ว แค่เราจะทำให้ดูเฉยๆว่ามันทำงานกันยังไงเนาะแล้วก็ไป craft ในส่วนของสายไฟอิเล็กเทรียมด้วย มันจะไม่ได้เอามาฮะ ใช่ ไม่ได้เอามา คือแบบว่า กลับไปที่บ้าน มีสายไฟให้กูตั้ง1อัน <laughs> โอ้โหไปตามมืออะไรโอเค มันทำงานไงนะก็ Accumulator มันเป็น multi block structure เนาะซึ่งมันต้องวางอย่างน้อย4บล็อก ก็ เราก็คงวางในจำนวนหนึ่งแหละทีนี้มันจะทำงานไง เราแค่ต้องการ connector แปะเข้าไปซึ่งแปะส่วนไหนก็ได้เนาะแล้วก็ตั้งค่าให้เขาเป็น จ่าย ให้เขาไว้เนาะ เป็น output เนาะแล้วก็ดึงสายไฟจากเนี้ยเข้าไปใส่โป๊ะ ทีนี้ตัวแบตเตอรี่ของเราก็จะมีไฟเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ด้วยทรัพยากรตรงนี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะอยากจะ mass product ตัว ทั้ง generator แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ให้เสร็จภายใน part เดียวไปเลยเนาะ แต่ด้วยความที่ว่า อิเล็กเทรียมเนี่ยมัน หาได้จากการเอา nugget มาบีบอับซึ่ง nugget อ่ะมันได้จากการที่เอาตัว oakum เนาะซึ่ง oakum ของเรามันก็อยู่ ตรงนี้แหละ ใช่ตรงนี้เลย ทำให้เรายังไม่สามารถทำการ mass product ตัวสายไฟได้เนาะซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้สายไฟ copper ง่ายๆคือมันโง่เกิน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อในใจไฟทัน เพราะนั้นใน part หน้าของเราเนี่ยเราจะมาปิด job เรื่องปัญหาเรื่องแรกกันเนาะด้วยการที่เราจะใช้ตัว mining drill ในการจัดการเรื่อง ไอ โลหะเหลวตรงนู้นนะ ไอ้ก้อนสีฟ้าทั้งหลายอ่ะเราจะจัดการมันให้ปิด job เป็นเรียบร้อยเนาะแล้วก็สต็อกเก็บไว้ แล้วก็โยนใส่ตัว crushing wheel เพื่อที่จะได้เราจะได้มีแร่ใช้กันแบบ ไม่อั้นสักทีนะไม่ต้องมานั่ง suffer อะไรกันอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยว part นี้ก็คงพักไว้เท่านี้แหละมันก็ผ่านมาเกือบ น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งถ้าผมตัดจนเหลือ ประมาณสักขนาดนั้นอ่ะเราก็ทำอะไรกันเยอะมากเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปแล้วกันนะ